สวัสดีค่ะทุกคน
พี่หลิงไปไหนพี่หลิงไปไหน
พี่หนิงไปไหนออมพี่หนิงไปไหนวันนี้
วันนี้ไม่บอกหรอก
พี่หนิงไปทำธุระ
ไปทำธุระ
นี่วันเนี้ยเรามาคนเดียวไม่มีหลิงใช่ป่ะเรามาแอบเมาส์หลิงไหมล่ะ secret ของหลิงอ่ะ
บอกว่าอะไร นะ
Secret of Ling อาจจะไม่ให้คนถามเข้ามาดีกว่า อยากรู้เรื่องอะไรกับ
อ่ะคนถาม คนถาม
อาคนถาม
เชอรี่ช่วยอ่านดิ พี่หลิงขี้งอนไหม อุ้ยหน้ามีพี่
พี่หลิงเว ลาพี่หลิงเวลาออมจำอะไรของพี่หลิงไม่ได้ พี่หลิงจะแบบทำไมน้องออมจำไม่ได้ อย่างเงี้ย
เหมือนคู่นี้เลยอ่ะ
ไม่แต่พี่ดิวอ่ะ
น้อยใจอย่างนี้ใช่ไหมน้อง
พี่ดิวเป็นใช่ไหม
ไม่เขาจะมีการแบบอย่างเงี้ยแบบน้อยใจกันอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเหมือนกัน
ใครน้อยใจหรือไม่เคยนะ
คนโน้นค่ะ
อ๋อ
คนโน้นน้อยใจค่ะเหมือนกัน
อ้อนเก่งไหม
อ้อนเก่งไหม
อ้อนเก่ง
ใครอ้อนกว่ากันสองคนนี้
ออม
ออมอ้อนเหรอ
ทุกคนไปดูในตาม TikTok จะรู้ว่าออมติด skinship แค่ไหน พี่หลิงดุค่ะ พี่หลิงชอบไม่ชอบเวลาโป๊ะๆอ่ะเขาจะแบบรีบกันให้พี่หลิงเขาเป็นห่วง
พี่หลิงเหมือนกับพี่ลี่เลย และออมก็เหมือนพี่นิวเลย
ออมอ่ะจะไม่ค่อยระวังตัวค่ะ แล้วเหมือนกับพอพี่หลิงเขาแบบเหมือนเขามีนิสัยที่โตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยออมก็เลยรู้สึกว่า เขาก็จะคอยดูแลคนรอบข้างเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารัก เคยแบบงอนกันนานที่สุดกี่วัน
ไม่เคยงอนกัน
โอ้ย
อ้อน
ไม่เคย
งอนงอน
ไม่ทะเลาะกันเลยเหรอ
ไม่ทะเลาะกันเลยไม่ทะเลาะกัน
มีไหม
ไม่เพราะด้วยความที่ออมกับ พี่หลิงอะ ออมทั้งคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อะไร
คอมเมนต์บอกว่าไม่งอนกี่โมงเขางอนกันเล่นๆถูกไหม งอนน่ารักน่ารักแต่แบบไม่ข้ามวันอะไรอย่างนี้
เขาถามว่าไปกินโอมากาเสะกันหรือยัง
ยังเลยค่ะ
รู้อีกว่าเขาจะไปกินกันเนาะ
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม ยังไม่ได้ไปกินโอมากาเสะกันคือออมอะยังไม่เคยกินโอมากาเสะแล้วก็ออมบอกพี่หลิงว่าออมอะอยากกินโอมากาเสะแล้วพี่หลิงก็บอกไปสิไปสิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบพยายามนัดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาที่ว่างอ่ะก็มักจะว่างไม่ตรงกัน ส่วนวันที่ออมว่างทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรให้ทำ Oh, actually me and พี่หลิงหลิง doesn't have time that match because we all busy.
เวท
แก้วมังกรแก้วมังกรแปลว่าแก้วมังกรแปลว่าเม็ดเยอะค่ะ
อ๋อ
เม็ดเยอะแปลว่ามีเงื่อนงำเยอะ มีความลับเยอะ
ไม่ได้
แล้ว Only You จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่คะ
ออมบอกสิ
ธันวา
เนาะ
ออม ออมอันนี้ แอบถาม
Fake news Fake news ไหม
ออม
fake news หรือเปล่า
fake news หรือเปล่า fake news หรือเปล่า
อย่าทุบโทษ
หนูบอกแล้วว่าแก๊งเราอะเม็ดเยอะ คือแก้วมังกรคือ dragon fruit เอาเป็นภาษาไทยก่อนละกัน คือมีบางคนถามว่าพวกเราเหนื่อยไหมถามว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแบบมีหมดแรงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็จะพยายามพักผ่อนให้เพียงพอกินให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบไม่หักโหมจนเกินไป So if you guys concerned that we are tired, we are okay. We will find a time to rest, like eat enough. Don't worry about us. Thank you for caring.
โอ้ she's so lovely ได้นั่งรถใหม่ของพี่หลิงยัง
ยังค่ะ
ว่าแล้วยอมได้ไงอะรถเป็นคนแรกนะ
แล้วทำไมพี่หลิงมีรถใหม่แต่ไม่ให้หนูนั่ง
พูดตายแล้ว
พี่หลิงยังเคยนั่งรถออมเลยแล้วก็รถช่องหกไงหนูทำหกในรถหนูเองคือพี่หลิงไม่นั่งออมนั่งหลังแม่ขับ แล้ว
อืม
เบรกกระทันหันคือรถมันมีระบบแบบตัดหน้าแล้วมันเบรกกระทันหันแล้วรถช่องหก
เรียกหลิงมาไลฟ์ด้วยได้ไหมคะวันนี้น้องหลิงติดงานใช่ไหมพี่ออม
น้องหลิงติดธุระ
นะถ้าออมมีเวลาสัญญาจะไปกินโอมากาเสะแต่ที่ไม่มีเพราะแบบไม่มีจริงๆมันก็ไม่ตรงกันจริงๆอย่าเข้าใจผิดนะ
แหวนคู่ ใช่เปล่า มีแหวนคู่เหรอ
นี่ เดี๋ยวหาให้
ไหน มุ้ยไหนดู detail สิ detail สิ
แกมากินตรงนี้สิคะ
มีการสลักชื่อไหมคะ
มี
ยังไงใครเป็นคนให้มันเริ่มต้นจากอะไรแหวนคู่เนี่ยใครเป็นคนสตาร์ท
แฟนคลับ
น่ารักจังเลยนะ
มันตลกมาก
คือออมอ่ะเป็นคนที่ชอบ พระจันทร์เอ้ย เป็นคนที่ชอบพระอาทิตย์ชอบดวงตะวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมา
แล้วพี่หลิงเขาอาจจะชอบพระจันทร์หรือเปล่า
พี่หลิงชอบ
ชอบออม
ชอบดาว
อ๋อชอบดาว เอ้ยสายชอบ สายชอบแล้วเขามีหรือยังแหวนดาวอ่ะ
แหวนดาวเหรอแหวนดาวยังไม่มีไม่เคยซื้อให้
เขารอครัวอยู่หรือเปล่า
ต้องจัดไหม ต้องจัดแล้วไหมคะ
ใช่ไหมล่ะ
เอ้ามาอยู่แล้ว
รอนะรอดูนะแหวนดาวอ่ะ Star and the Sun
พี่พุทธชมเก่งเป็นบาร์เทนเดอร์หรือเปล่า
เยี่ย
ชีชอบเอ้ยเธอดูลูกสาวเธอสิดูดูดิดูลูกสาวเธอสิดูดูดู สวยจังเลยอ่ะ ไหนดูสิออม
ชอบทำไม
ฮอกไงเวลาที่ใครพูดอะไรเราเขินแล้วเรียกฮอกเนี่ย
ใช่เขาเรียกว่าฮอป
นี่ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะเอาไงดี
ได้แล้วหรอไม่คิดว่าเอาฮาโลวีนก่อนป้า feel แบบ
คนดีก่อนนะรวย
ฮาโลวีนให้ผีหลอกอย่างเดียวเธออย่าหลอกกันได้ไหม
เขาเคยหลอกเราเหรอ
ไม่เคยนี่แต่ฮาโลวีนวันปล่อยผีอย่าปล่อยละมือเราได้ไหม
ทำไมเราเป็นซะอย่างนี้ล่ะเราไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เริ่มเลยเหรอ เรานำตลอดเหรอ
รู้สึกว่าพี่ดิวอ่ะเหมือนออมในความแล้วพี่ลี่อ่ะก็จะนิ่งๆเหมือนพี่หลิงใช่ป่ะแล้วพี่ดิวก็จะแบบ เนี่ยเลี่ย
ออนออนนุ้งยิง
ทำไมลี่ไม่ไปกับดิวอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งออมก็เป็นอย่างนั้นกับพี่หลิงใช่ไหมคะ
เป็น
ออมว่ามา ถ้าเรื่องเนี้ยแล้วได้เล่นกันสองคู่มันจะใช่ไหมออมคิดว่าไง
เราต้องให้ทุกคนตัดสิน
คู่ไหนคู่จริงคะ จริงทั้งคู่ค่ะ มันจริงทั้งคู่ค่ะ
Will we gonna have fan meeting in South Korea? I don't really sure yet. We have to ask you.
น้องออม
คุณดิวบอกว่าแฟนมีตญี่ปุ่นมีนะคะ
อ๋อเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน Yes เอางี้ไหมล่ะวันที่หนูไปกินโอมากาเสะพี่ไปด้วยได้ปะล่ะ
พี่หนูจะไปกับหลิงหลิงควอง
โอ๊ย ไม่เดี๋ยวไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่งได้ปะล่ะแบบอยู่ห่างๆอ่ะ
ก็ได้
ออมหนูจะปิดโอมากาเสะกินกันสองคนไม่ได้ค่ะลูก cannot ค่ะ โอเคไหมอยู่อีกโต๊ะหนึ่งก็ได้อยู่มองอยู่ห่างๆจะไม่เข้ามาแทรกได้ไหมล่ะ ออมไม่เต็มใจด้วยซ้ำออมจะอยู่กันสองคนในโลกเหรอ
ได้ค่ะเพราะว่าในการโอมากาเสะนะคะต้องมีการแชร์รูปนะคะและ ต้องมีแค่หลิงหลิงควองเท่านั้น
สองคนเท่านั้นเหรอปิดร้านเหรอ เดี๋ยวไปแอบเดี๋ยวไปซ่อน เดี๋ยวปลอมตัวเป็นเชฟ อยากให้ไปทานเร็วๆเนี่ยทุกคนรออ๋อเขาจะไปสวีทกันขอโทษค่ะโอ้ไปสองคนเออตายแล้วขอโทษค่ะไปสักทีเถอะค่ะประชาชนบอกไปสักทีค่ะรออยู่ค่ะ
อ๋อแล้วดูไปด้วยได้ไหม
นี้
ไม่ได้แต่ว่าจ่ายตังค์ได้บอกซิว่าจ่ายตังค์ให้ได้ ไม่ได้ลูกโตแล้วลูกเขาก็อยากมีเวลาส่วนตัว ไม่เต็มใจแม้แต่มามีไม่ให้ไปด้วยซ้ำอ่ะโอ๊ยเติมแก้มแล้วหนูใจเย็นลูกเติมยังไม่ถึงวันเดทลูกใจเย็นยังไม่ต้องรีบแต่งหน้าออม
จะไปกินโอมากาเสะเหรอคะ
ยังไม่ถึงวันนี้ค่ะยังค่ะ ใจเย็นๆรอให้เขานัดมาก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่หลิงจ่ายได้อ๋อพี่หลิงใช่สิพี่หลิงก็เป็นคนเปย์เท่านั้น นี่คือแต่งหน้ารอโอมากาเสะแล้ว ออมอยากให้หนูใจเย็นนะ เอาหนักๆไว้ก่อนลูกเดี๋ยวมันจะได้อ่อนเองเข้มๆไว้ก่อนเข้มก่อน ไปเดทกันสองคนโอเคเข้าใจแล้ว CEO อยู่ไหนเนี่ยอยู่แถวนี้แหละสอดส่อง อ๋อพี่หลิง พี่หลิงซีโอหลิงวันนี้ทำธุระค่ะทำงานค่ะ เนี่ย
Working today.
น้องเพิ่งจะว่าง เวลาที่ทำงานเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เราจะทำคู่กันถูกไหมน้องออม
พูดเดี๋ยวปรับตัว ไปค่ะ
เวลาที่แบบว่าต้องแยกกันมันความรู้สึกมันต่างกันไหมคะเวลาที่เราทำงานคู่กันกับเวลาที่แบบเราต้องแยกกันทำงาน
เอาเป็นคนที่ ว่า พอทำงานกับพี่หลิงมันก็เหมือนมีเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า
เนาะ
ก็อาจจะแบบ
เราถึงขนาดว่ารู้ใจกันถึงขนาดว่าแบบมองตาแล้วรู้ใจกันแล้วไหมคะว่าเอ้ยตอนนี้คนนี้กำลังรู้สึกยังไงอยากได้อะไรมะ
เคยเห็นมีที่แบบคุยกันด้วยสายตาปะเป็น feel เนี้ย
ยกตัวอย่างสิ อันนี้ออกแนวเมานะเมานะเมานะเมาเหรอ เมาเหรอสายตา
เมากันให้แฟด
ใช้สายตา
เมากันให้แฟดหนูก็
มาไปด้วยสายตาเงียบๆในความเงียบนั้นสายตาเมากันให้แซ่บ อุ่นใจเนาะพอเป็นคู่อย่างนี้มันอุ่นใจนะว่ามา ออมห่วงพี่หลิงไหมพี่ถามจริงเราเคยรู้สึกห่วงเขามาแบบ ทำไมรักคนนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยมี feel นี้มั้ย
ไม่
ไม่ห่วงเลยเหรอ
มากกว่า ไม่ถึง กว่า
โอ้ยน่ารักจังเลยนะ น่ารักจริงเลยเราคุยกันทุกวันไหมคะมีการโทรศัพท์คุยกันทุกวันนะ
ส่งมีมกันทุกวัน
พวกเคยได้ยินนะพวกเคยก่อนนอนเราต้อง good night กันไหมคะโทร good night กันไหม
เราใช้มีม good night กันค่ะอย่างเช่นนี่ไงพอส่งไปใช่ไหมแล้วเราก็หลับเลยแล้วก็มีคนถามต่อว่า พี่หลิงอ่านไอจีน้องหรือยังคะล่าสุดอ่านแล้วค่ะล่าสุดเมาส์กันเรื่องรองเท้านะคะเมาส์กันให้แฟด Okay, you guys, I'm so hungry. I'm gonna go having my dinner. So bye bye นะ
bye bye ทานข้าวให้อร่อย
Bye
Bye bye sir.
ออม
Bye bye guys. I love you guys.
bye bye ค่ะ
Bye bye นะ I love you ลิงลิงพี่หลิงหลิงครับ หลิงหลิงควงพี่หลิงหลิงอ่ะน่ารักพี่หลิงหลิงเดินพูดหลิงหลิงค่ะพี่หลิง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 คองให้พี่หลิงหลิงให้ขอบคุณนะคะคุณหลิงหลิงควอง